ก็สวัสดีครับ พบกับทัวร์ลั่นๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุดเครื่องเสียงนะครับ ONKYO นะครับ ชุดเครื่องเสียง ONKYO ตัวนี้นะครับ ONKYO FR-V5 นะครับ กับลำโพง ONKYO เหมือนกันนะครับ DSX7 นะครับ ตัวนี้นะครับ 4 นิ้วนะครับ นะครับ ข้างหลัง Made in Japan นะครับ นี่นะครับ Made in Japan ชัดเจนนะครับ FR-V5 ONKYO ใช้ไฟ 100 โวลต์นะครับ ใช้ไฟ 100 โวลต์ 52 วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับ จะมีช่อง line in อยู่หลายช่องนะครับ ไลน์ 1 ไลน์ 2 นะครับ ของเทป CD นะครับ ตัวนี้ฟังวิทยุบ้านเราได้นะครับ สวยเลยนะครับเครื่อง แต่เสียดายนะครับ เล่น MD กับ CD ไม่ได้นะครับ ต้องแก้ไขนะครับ นี่นะครับ กว่าจะหามาได้นะครับ ลำบากนิดหน่อย แต่ก็หาได้นะครับ พร้อมกับลำโพงและขาตั้งทำเองนะครับ ชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าท่านไหนอยากฟังเสียงนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปเสียงนะครับ คลิปวิดีโอ คลิปเสียง รีวิวคลิปเสียงให้ชมกันนะครับ ก็จะขอจบวิดีโอได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากอยากทราบข้อมูลเชิงลึกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ในคอมเมนต์ จะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณครับ ผู้ติดตาม สวัสดีครับ